สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวเนาะครับ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าครับ บ่าวทิวก็สิพามาหาเห็ดเนาะครับมื้อนี้ พิกัดป่าบ้านบกอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ ไปลุ้นกันเนาะครับว่าสิได้เห็ดหยังแน่ครับ ไปกันเลยครับ พอแล้วครับพี่น้องหุ่มเห็ดแดงก่อครับ หุ่มนี้ออกทีแห้งครับ พี่ครับ ออกมาไปทางพี่ก็มีครับพี่ โอ้ขาแบบใหญ่ครับ เป็นขี้ดินทรายเนาะครับ เพิ่นกลนมันไว้ครับนี่ ออกมาข้างในพี่ โอ้โหครับ โอ้ยดอกนี้บานแล้วครับ หมู่เดียวครับนี่ ดอกหน่อยดอกใหญ่ก็มีครับพี่น้อง จุ่มหนึ่งครับ กำลังพอดีเนาะครับส่ำนี้ ดอกงามๆครับนี่ โอ้ นี่ครับ ดอกแบบงามครับ มาลุ้นหุ่มนี่กันเนาะครับ สิมีหลายดอกบ่ครับ พี่ครับอู้กำลังจูมใหม่ๆเลยครับ ยับมากับพ่อดอกนี้ครับ หอยเจาะครับ อีกดอกหนึ่งครับ ยับมาใกล้ๆกันนี่แหละครับ ดอกกำลังงามๆเลยครับหุ่มนี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ บานแล้วครับ ดอกหนึ่ง นี่ครับ พอแล้วครับพี่น้อง เลี่ยงไปเลยครับ นี่ครับ เลี่ยงออกไปทางนี่ครับ เป็นหมู่เลยครับโฮมนี่พี่น้อง นี่ครับ กำลังพอดีเลยครับ กำลังสิออกใหม่ก็มีครับน้อยๆครับ โอ้ยครับ ดอกงามแห้งครับ โอ้ ดอกหน่อยนี่สิบ่เอาแล้วครับ อีกดอกหนึ่งครับ เป็นแปลนครับดอกนี้ ทางวีก็มีครับ อีกดอกหนึ่งครับ เกือบสิบดอกเนาะครับหมู่นี้ครับ นี่ครับ หน่อยๆนี่ก็มีครับ เบิ่งนี่ครับ ปกไว้ครับ มื้ออื่นจึงสิมาเบิ่งใหม่ครับ นี่ครับ มีแต่ดอกงามๆครับ ตอนสอนแห้งครับ นี่ครับ ดอกกำลังพอดีงามเลยครับ แต่ละดอกครับ นี่ครับอุ้ย กำลังออกใหม่ก็มีครับพี่น้อง อุ้ย ม่วนแห้งครับมื้อนี้ พอหมู่เดียวสิบกว่าดอกแล้วครับ อยู่บ่ห่างกันหลายครับ ห่มเดียวกันครับ นี่ นี่ครับ ครับ งะแล้วเนาะครับ นี่ดอกเนาะอยู่ครับ ดอกหน่อยครับ แต่ว่าสิงะแล้วครับ ใหญ่บ่ซ้ำกันเนาะครับมื้อนี้ นี่ครับ เห็ดกำลังออกใหม่เนาะครับ นี่ครับ มาครับพี่น้อง มาเก็บเห็ดหมู่นี้ครับ สี่ดอกเนาะครับ กำลังงามๆเลยครับ อื้อๆ หมดกะกัดครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง เครื่องตาแล้วครับมื้อนี้มีแต่เห็ดแดงกอดอกงามๆครับ จุ่มๆ นี่ครับ ดอกหน่อยเนาะครับหุ่มนี่ นี่ครับ ดอกหน่อยครับ นี่ครับ เห็ดหลังเขียวครับพี่น้อง จูงงามๆเลยครับนี่ นี่ครับ กำลังขึ้นมาครับพี่น้อง นี่ครับ ปีครับ ออกอยู่ทั้งกุ๊กใหม่พี่ครับดอกนี้ นี่ครับ บานแล้วครับ จุ่มๆเลยครับนี่ ดอกงามอยู่ครับนี่ โอ้ นี่ครับ จุกุเลยครับ เห็ดหลังเขียวครับพี่น้อง พอบ่หลายเนาะครับมื้อนี้ แต่ว่าพอหมู่นี่ออกย้ายไปอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง จุ่มนี่งามอยู่ครับ ขายาวดีเนาะครับ นี่ครับ เอาละครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ มาเบิ่งเห็ดที่ได้กันครับพี่น้องหมานอยู่เนาะครับมื้อนี้บ่ได้มาโดนแล้วครับ มามื้อนี้ก็หมานคือเก่าครับ เกือบเต็มตาครับมีแต่เห็ดแดงกอครับเห็ดหลังเขียวเนี่ยหมานอยู่ครับมื้อนี้พี่น้อง ครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมคลิปนี้เนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ